สวัสดีครับผมให้บริการเสร็จบ้านแล้วครับผม บ้านนี้เนี่ยซ่อมแล้วลื่นเลยนะครับ แต่ว่า ติดที่กันแมวออกตาข่ายเนี่ยครับมันก็ทำให้ประตูเนี่ยเด้งนิดนึงอ่ะดูเลยมาซ่อมแล้วก็นิ้วก้อยดันได้เช่นเคยครับ เนี่ยมันจะเด้งอย่างเงี้ยนิดนึงเพราะว่ามันตาข่ายมันล้างกันนะครับ ทางนี้เช่นกัน นิ้วก้อยเหมือนกันเลยครับ นิ้วก้อยเลย นิ้วก้อยดึงเลย นิ้วก้อยดันเลยนะครับ ข้างนี้ด้วย นิ้วก้อยเลยนะ ถ้าซ่อมแล้วไม่ลื่นแบบนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์ผมเลยนะครับอุปกรณ์ รับประกันให้10 ปีด้วยครับนิ้วก้อยเลย ดูบานนอกอีกทีนึง ลื่นครับแต่มันเด้งพลาสติก ขอบพระคุณครับ